นะคะของของบริษัทปูนซีเมนต์ไทยแก่งคอยก็ขอพื้นที่เดิมนะคะก็อันนี้ก็เป็นในเรื่องของหลายท่านเนี่ยอาจจะคุ้นเคยหรือทางผู้นำก็อาจจะคุ้นเคยเรียกว่าการศึกษาขอบเขตของโครงการก่อนนะคะเรามาเกริ่นนำก่อนนะคะความคิดเห็นจริงๆก็คือจะมีทั้งหมดสองครั้งนะคะเรียกว่าการรับฟังความเห็นครั้งที่หนึ่งในพื้นที่ลุ่มน้ำชั้นที่หนึ่งด้วยนะคะก็เป็นหนึ่งในประเภทของการศึกษาสิ่งแวดล้อมนะคะที่เข้าข่ายในเรื่องของการศึกษาครั้งนี้นะคะโดยในเรื่องของแนวทางหรือว่ากรอบความคิดในการศึกษาเนี่ยจะมีวัตถุประสงค์นะคะในการศึกษาอยู่ทั้งหมดเจ็ดข้อหลักนะคะในเรื่องแรกเลยเนี่ยนะคะก็เป็นในเรื่องของรายละเอียดนะคะสิ่งแวดล้อมเหล่านี้เนี่ยก็เป็นกระบวนการที่เกิดผลกระทบจากกระบวนการทำเหมืองนะคะลำดับต่อมานะคะทางบนบกนะคะทรัพยากรป่าไม้สัตว์ป่าแล้วก็ชีวภาพในน้ำนะคะเพราะว่าอย่างที่เราเห็นนะคะบริเวณใกล้
การอนุญาตนี้เกิดขึ้นเนี่ยก็จะมีตัวกองทุนเกิดขึ้น ใช่ค่ะ
อ่า พอดีผมมาเป็นตัวแทนผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สี่ ของตำบลทับกวางนะครับ ก็วันนี้ผมก็อยากจะถามทางบริษัทว่า เอ่อทางบริษัทของเรามี อ่า อ่ามีแนวโน้มที่จะร่วมกิจกรรมกับชุมชน ไหมครับ แล้วก็ มีการสนับสนุน ให้กับชุมชนไหมครับ มีสองคำถามครับ
เดี๋ยวคำถามนี้จะให้ทางบริษัทตอบดีไหมคะเดี๋ยววันนี้
ครับก็สวัสดีครับผมจามอนนะครับ ผมก็เป็นตัวแทนของโรงปูนแก่งคอยเรา นะครับสำหรับคำถามที่ที่ท่านสอบถามมานะครับในการร่วมกิจกรรมเนี่ย คือที่ผ่านมา สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยที่ ที่กิจกรรมมัน มันน้อยลงนะครับเนื่องจาก ในเรื่องของโรคระบาดโควิดนะครับทำให้กิจกรรมเราในการรวมกลุ่มต่างๆเนี่ย มันมีข้อจำกัด นะครับสำหรับในปีนี้เองเนี่ย กิจกรรมต่างๆที่ที่จะดำเนิน การนะครับไม่ว่าจะเป็น โอ ท็อป ต่างๆก็ตอนนี้เราเราจะเริ่ม ดำเนินการ นะครับนี่คือกิจกรรมที่ทำร่วมกับชุมชนนะครับแล้วก็ในเรื่องของ ซี เอส อาร์ ต่างๆที่ที่เราเคยทำ ที่ผ่านมาก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะครับหลังจากที่ ไอการระบาดของโควิดเนี่ยมันเริ่มมันจะน้อยลงจะเป็นโรค โรคปัจจุบันโรคทั่วไปนะครับก็ยืนยันว่าจะทำกิจกรรมกลับมาเหมือนเดิมครับ
ผู้ใหญ่โชคหมู่หมู่ไหนคะ
หมู่สี่ครับศูนย์เก้าศูนย์เก้าสี่เก้าแปดเก้าห้าห้าครับ คือจริงๆเราก็ห่างหายกันไปนานเนาะบ้านอยู่ติดกันระหว่างหน้าบ้านกับหลังบ้าน มันมันมันห่างจริงๆนะครับหมู่สี่ นะครับเป็นหมู่ที่อยู่ใกล้ใกล้ชิดแล้วก็ น่าน่าจะคอนเน็กกันมากกว่านี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ ปีนี้ อยากจะได้กฐินนะ จะได้กฐินไปเข้าวัด
เกี่ยวกับในการจัดประชุมที่อยากจะแนะนำเพิ่มเติมนะคะว่าความเหมาะสมนะคะเดี๋ยวเราจะจัดทั้งหมด
มีข้อห่วงใยนิดนึงนะครับ เรื่องของการรับฟังความคิดเห็นจากพี่น้องในพื้นที่นะครับ ห่วงว่าอาจจะไม่ทั่วถึงเพราะว่าบางทีเราก็เหมือนกับแรนดอมเอาเฉพาะผู้นำใช่ไหมครับ การรับฟังความคิดเห็นอย่างนี้มันเกิดปัญหาขึ้นมาหลายๆพื้นที่นะครับอย่างที่ลพบุรีก็เหมือนกันนะก็ มีการออกมาชุมนุมคัดค้านกันนะครับแล้วก็อย่างอัคราที่เพชรบูรณ์นะครับนั่นก็มีปัญหาเหมือนกัน หลังจากที่ พี่น้องประชาชนพื้นที่ รอบๆเหมืองนะฮะ มีปัญหาเรื่องสุขภาพตรงนี้คือข้อห่วงใยนะครับอยากให้ทางทาง ทางบริษัทนะครับ เวลารับฟังความคิดเห็นเนี่ย ให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่เนี่ยได้รับข้อมูล พร้อมๆกันนะครับ อย่างอย่างตัวอย่างนะครับยกตัวอย่างให้ดู ที่ที่ลพบุรีเนี่ย เวลารับฟังความคิดเห็นก็จะมีแต่ผู้นำนะครับผู้นำชุมชน แต่ชาวบ้านบอกเขาไม่ทราบไม่รู้เรื่อง ตรงนี้จะเป็นปัญหาภายหลังนะครับคือถ้าข้อมูลไปถึงพี่น้อง ในบริเวณพื้นที่เหมืองเนี่ย ครบถ้วนเนี่ยปัญหาก็จะไม่เกิดนะครับก็เป็นข้อห่วงใยครับขอบคุณครับ
ค่ะก็ ว่า วันนี้เนี่ยเราเป็นเวทีเวทีใหญ่นะคะท่านก็ให้มาร่วมนะคะทีนี้ในเรื่องของการรับฟังความคิดเห็นเนี่ยอย่างที่บอกนะคะเดี๋ยวเราจะทำสองสองรูปแบบนะคะให้ให้มันครบถ้วนก็คือรูปแบบแรกเนี่ยจะเป็นการจัดประชุมเป็นเวทีเปิดนะคะก็เดี๋ยวจะประสานกับทางผู้นำนะคะให้ท่านช่วยประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสาร ให้กับลูกบ้านทราบแล้วเดี๋ยวเราจะมีการติดประกาศอันอันที่หนึ่งนะคะในเรื่องของการประชาสัมพันธ์นะคะส่วนที่สองเนี่ยนะคะเราจะมีการเรียกว่าการเก็บแบบสอบถามโดยการลงพื้นที่เก็บแบบสอบถามอีกส่วนหนึ่งนะคะเพราะว่าบางท่านเนี่ยเข้าใจว่าอาจจะเดินทางมาไม่ได้นะคะหรือว่าไม่สะดวกในการเดินทางนะคะเพราะฉะนั้นดังนั้นในการทำการมีส่วนร่วมเนี่ยเราทำสองสองรูปแบบหลักนะคะก็คือจัดประชุมหนึ่งรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งก็คือเก็บข้อมูลนะคะก็คือเก็บตามบ้านแบบสอบถามนะคะซึ่งการเก็บเนี่ยจะมีหลักการเก็บอยู่นะคะเรียกว่าเป็นการเก็บแบบมีระบบนะคะหลักการนี้เนี่ยก็เป็นหลักการทางสังคมศาสตร์ที่จะเก็บตามชุมชนสุ่มกระจายทั่วไปนะคะส่วนที่สองนะคะก็จะทำทั้งสองรูปแบบเพื่อให้ชุมชนเนี่ยได้รับทราบข้อมูลข่าวสารแต่ว่าก็จะนำข้อแนะนำนะคะไปไป ไปปฏิบัติไปปรับนะคะให้มีการประชาสัมพันธ์ข้อมูลนะคะให้ให้ได้รับรู้นะคะก็ขอบคุณมากค่ะมีทางทางสาธารณสุขมีอะไรแนะนำไหมคะ
ส่วน ของ กลุ่มตัวอย่างที่จะเก็บข้อมูลแบบสอบถามอะค่ะ ก็จะเป็นประมาณหนึ่งเปอร์เซ็นต์ของจำนวนประชากรที่อยู่ในรัศมีที่เป็นผลกระทบอะค่ะ
ร้อยเมตรเนี่ยจะทำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะก็คือเก็บทั้งหมดนะคะแล้วก็ระยะวงที่สองเนี่ยอพอเราคำนวณแล้วเนี่ยเราใช้สัดส่วน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยระยะสามกิโลเมตรที่ห่างจากโครงการออกมาอีกนะคะตรงนี้เนี่ยจะเก็บสามไปให้ให้มากที่สุดค่ะขอบขอบคุณค่ะท่าน มีมีท่านใดข้อสงสัยอีกไหมคะเพราะว่าวันนี้เนี่ยอของทางทางทางท่านเนี่ยก็คือไม่เยอะนะคะว่าเราอยากจะได้ข้อมูลมาคุยกันแล้วก็เรื่องของเอาวันนี้เป็นการเตรียมความพร้อมนะคะเดี๋ยวอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะคะในเดือนกรกฎาคมนะคะเดี๋ยวเราจะส่งทางจดหมายเชิญนะคะไว้ทางพี่ผู้ใหญ่นะคะพี่กำนันนะคะแล้วก็ทางพวกพวกท่านหน่วยงานที่พี่
แล้วก็ทุกๆท่านนะครับที่ให้เกียรตินะครับในการเข้ามาระดมความคิดเห็น สำหรับประชาสัมพันธ์โครงการนะครับ เพื่อ เป็นข้อมูลในการจัดทำรายงานการวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อมหรือ อี เอ นะครับ ในโอกาสนี้ต้องขอบคุณที่ปรึกษาด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับ เราได้เตรียมได้เตรียม อาหารไว้ด้วยนะครับ ก่อนกลับบ้านอย่าเพิ่งกลับนะครับ เราเตรียมอาหารไว้ที่ เรือนรับรองหกเหลี่ยมสำหรับทุกๆท่านนะครับ ยังไงต้องขอขอบคุณมากครับ แล้วก็รอบหน้าเดี๋ยวที่ปรึกษาก็ประสานไปเนาะ สำหรับการจัดรับฟังความคิดเห็นของชาวบ้านเนี่ยก็คือหรือชุมชนเนี่ยก็ต้องจัดตอนเย็น นะครับ จะจัดตอนเย็นแล้วก็เพื่อให้ทุกคนมา